โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Double Gamer นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนท่านผู้ชมเอ่อฟาร์มเวลนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมมาเพิ่งเริ่มเล่นนะครับผมอ่าก่อนที่จะไปเริ่มกันก็ขอให้ท่านผู้ชมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมโอเคไปเริ่มกันเลยแบบความรวดเร็วเนอะขั้นแรกนะครับท่านผู้ชมเกิดมาใช่ไหมก็จะมาอยู่ตรงนี้เนาะเออแล้วก็ท่านผู้ชมมาเอา buff ตรงนี้นะครับไอ้มันจะเป็น accessory นะครับ accessory เนี่ยอ่ามันจะเป็นแบบ พวกนี้แหละมันจะอยู่จุดต่างๆต่างๆของ map นะครับให้ท่านผู้ชมแบบดูคลิปได้นะครับใน YouTube ว่าตรงไหนอยู่ตรงไหนบ้างอ่าอันนี้นะครับอ่ากดรับไปมันจะทำให้ damage เราแรงขึ้นนะครับให้ท่านผู้ชมเอ่อกดใส่นะครับเนี่ยมันจะมี stat บอกว่าอันไหนดีสุดนะผมก็จะเลือกนี้แล้วกันอันนี้น่าจะดีสุดแล้วนะครับผมอ่ะต่อไปก็จะเป็นการแบบว่าเออฟาร์มนะครับผมอ่าท่านผู้ชมตอนแรกจะมีแค่หมัดใช่ไหมแล้วก็อัพหมัดนะครับอัพหมัดไปต่อยไอ้พวกเนี้ยครับเบคอนเนี่ย อ่าเราก็ต่อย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 ไปนะครับอ่าสมมติเราต่อยได้แล้วใช่ไหมอ่าเราก็จะได้เบคอนเว้ยให้ท่านผู้ชมเอาเบคอนมามาย่างนะครับมันจะได้เวลโคตรเยอะเลยให้ท่านผู้ชมฟาร์มตรงนี้ไปนะครับฟาร์ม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 ไปแล้วก็อัพอ่าขั้นแรกให้อัพแค่ melee กับ defense นะครับผมอัพแค่สองอย่างก่อนนะให้แบบตีไอ้พวกนี้ชิวๆอ่ะแล้วก็เอามาเห็นไหมเอามาย่างเลเวลเพิ่มเยอะมากเลยแค่นี้แหละก็แบบให้ท่านผู้ชมเก็บตังค์นะครับอ่าฟาร์มเก็บตังค์แล้วก็เอามาซื้อเนี่ยไอออฟบูเนี่ยก็หาได้จากไอ้นี่แหละไอ้เนี่ยหรือเปล่าวะถ้าจำไม่ผิดหรือไม่งั้นก็ตรงนั้นแหละอ่าท่านผู้ชมซื้อคาตานะก็จะได้คาตานะนี้นะครับก็จะฟาร์มไวขึ้นนะครับอ่าท่านผู้ชมฟาร์มอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเออฟาร์มแบบนี้แล้วก็มาฟาร์มตรงนี้นะครับฟาร์มตรงนี้ด้วยฟาร์มตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเร็วนะครับแล้วก็ย่างเบคอนไปเรื่อยๆด้วยแล้วก็มาฟาร์มออฟบูนะครับเนี่ยไอเบคอนบูเนี่ยเออฟาร์มสลับตรงนี้เอออันนี้ก็จะได้เวลเยอะขึ้นนะครับผมพอท่านผู้ชมเลเวลประมาณอ่ะแป๊บเดียวเองไม่ถึงสิบนาทีหรอกมั้งก็จะเลเวลประมาณ สามพัน สี่พัน แล้วนะครับของผมเนี่ยเพิ่งเล่นเข้ามาเมื่อกี้เลยอ่ะก็จะได้แบบเยอะๆละแล้วก็จะเอามาอัพ stat ดาบนะครับผมแล้วให้ท่านผู้ชมเอ่อถ้าผมแนะนำนะให้ท่านผู้ชมไปทำอันนี้ไปโยรุนะครับโยรุเนี่ยอ่าขั้นแรกนะครับให้ทำโยรุเลยไปหา cat นะครับจะมีเกาะอยู่ท่านผู้ชมตามหาเลยแล้วก็ใช้หินนะครับใช้ banana ก็กล้วยนะครับแล้วก็ไอ้หน้ากากโจรนะครับแล้วก็ออฟบูแค่นั้นแหละครับแล้วก็เงินอีกเนี่ยครับสองล้านห้ามันจะดีมากเลยนะผมว่ามันใช้ฟาร์มดีมากเลยอันนี้มันจำเป็นนะครับจำไว้มันจำเป็นนะอันนี้อ่าแล้วเราก็ไปที่เกาะอันนี้นะครับไปเกาะไอ้นี่นะทุกคนไปเขาเรียกอะไรนะเกาะนิวบี้นะครับเนี่ยนิวบี้นะเป็นเกาะที่ดีมากเลยผมจะบอกมันแบบสำหรับแบบเออแบบท่านผู้ชมต้นเกมเลยนะครับผู้เล่นใหม่ก็จะได้เปรียบตรงนี้นะครับเนี่ยต้องมาฟาร์มนะรีบเลยเพราะมันเป็น limited นะ มันมันเป็น limited นะตรงเนี้ยต้องรีบมาฟาร์มนะครับก่อนที่เขาจะเอาออกเด้อ อ่ะตรงนี้มันเกาะมันฟาร์มง่ายนะครับเลือดแค่ สองหมื่นนะครับ monster พวกนี้เนี่ยเห็นไหมผมเวลแค่ ห้าพันเนี่ยมาตีพวกเนี้ยเห็นไหมเวลเยอะมากแล้วก็พอฟาร์มตรงนั้นเสร็จใช่ไหมพอถึงเลเวลประมาณ สามพัน สี่พัน แล้วก็มาฟาร์มตรงนี้ต่อนะครับเนี่ยเออมาฟาร์มตรงนี้ต่อเลยเนี่ยมาตามฟาร์มต่อเลยเออเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเออเพิ่มอย่างเยอะเลยเราก็จะได้ของด้วยนะครับเนี่ย จะได้ของด้วย เราสามารถถ้าเราฟาร์มเยอะแล้วสามารถมีเงินก็มา craft อันนี้ได้เลยใช้เงินเท่าไหร่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านเออร้อยล้านนะครับเออแป๊บเดียวแหละมาฟาร์มตรงนี้นะครับให้แบบ ให้เราแบบโหดเลยอ่ะเออฟาร์มตรงนี้แหละ ฟาร์มจนกว่าเราจะได้แบบโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะตายจะตาย ฟาร์มจนกว่าจะได้ดาบทุงทุงทุงนะครับก็ได้เอออันนี้มันเป็นที่ทำทุงทุงทุงนะครับผมก่อนเนี้ย เห็นไหมเห็นไหมเออฟาร์มชิลเลย แล้วเราก็มาฟาร์มก็ได้เนี่ยฟาร์มเยอะๆเลยเนี่ยฟาร์มฟาร์มฟาร์มเยอะๆเออฟาร์มก่อนนี้ได้นะครับฟาร์มยาวๆเลย โอเคพอแบบท่านผู้ชมโหดประมาณนึงแล้วนะหรือจะทำดาบทุงทุงทุงก็ได้ผมก็แนะนำให้ทำนะหรือว่าไม่ทำก็ได้หรือว่าจะไปทำ ไอ้ ไอ้นู่นก็ได้นะมันเรียกอะไรนะไอ้โยรุอ่ะเออแต่ท่านผู้ชมสมมติท่านผู้ชม ตีพอประมาณแล้วใช่ไหมได้เวลแล้วเออไปทำโยรุอะไรแล้วก็ ให้ท่านผู้ชมมาสุ่มผลปีศาจนะฮะ ผมจะบอกเลยถ้าท่านผู้ชมจะ เอ เอฟ เค อ่ะก็คือผลควันนะครับดีที่สุดแล้วก็ไปเกาะนู้นนะครับเนี่ยไอเกาะซิดเนี่ยมันดีมากเลย ส่วนไอบอสพวกนี้ก็จะเป็นแบบว่าบอสที่ได้เพชรนะครับตีแล้วก็จะได้เพชรแล้วก็สมุด magic ด้วยเอามา enchant นะครับ enchant เราก็จะแบบเนี่ยมันจะเพิ่ม damage นะครับบวก สิบเปอร์เซ็นต์ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ครับ สองเท่าอ่ะท่านผู้ชมเริ่มมาก็ไม่มีเพชรใช่ไหมท่านผู้ชมต้องอันนี้นะครับไอ้ฟาร์มไอ้พวกนี้ก็ได้ไปเซิร์ฟปกติจะมีคนตีอยู่อีกวิธีหนึ่งก็ทำ quest นะครับเนี่ยเออรับ quest ดีมากเลยท่านผู้ชมดูดิ มันจะมี quest ให้ทำนะครับ quest ง่ายๆเลยเนี่ยไอ้สุ่มกาชาเนี่ยอันนี้ก็ดีนะฮะ ได้เพชรเยอะด้วย ไอ้ย่างเบคอนเอออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะได้เพชรจากภารกิจนะครับแล้วเราก็จะเอามาสุ่มนะสุ่มพวกของได้เนี่ยอ่าผลได้ผลแสงแล้วเมื่อกี้ ผลแสงไม่ค่อยดีนะผลผลควันดีกว่านะท่านผู้ชม แต่ผมคิดว่าไม่ได้หรอกอืม ถ้าสมมติเราแบบได้โยรุแล้วใช่ไหมแล้วก็ฟาร์มเลเวลโหดขึ้นมาสักนิดนึงแล้วใช่ไหมให้ท่านผู้ชมไปที่เกาะซิดครับ เดี๋ยวผมพามาเลยสมมติเรามีโยรุแล้วนะไม่งั้นก็มีทุงทุงทุงก็ได้อ่าจะโยรุหรือทุงทุงทุงก็ได้นะแล้วผมอ้อมกันเดี๋ยวผมแตกเรามีทุงทุงทุงหรือว่าอะไรแล้วนะครับเราก็จะแบบสามารถ เอ เอฟ เค ตรงนี้ได้เนี่ยเราก็จะแบบตีตีตีอย่างนี้เลยไปเรื่อยๆอ่ะ เออตีแบบ spam skill ไปเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่ามันแบบโอ้ยกูแตก แบบว่ามันจะได้เวลเยอะนะครับ อี พี ตรงนี้เราก็จะฟาร์มตรงนี้จนถึงเลเวลห้าแสนเลยนะครับผม ห้าแสนเราก็ไปโลกต่อไปเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะทำไมท่านผู้ชมต้องใช้ผลควันนะครับหรือจะใช้ทุงทุงทุงก็ได้นะเพราะว่าทุงทุงทุงมันแรงมากเลยเนี่ยพอผลควันมันทำอย่างนี้ได้ไงอ่าเห็นไหมเรามันจะระเบิดอย่างนี้เว้ยท่านผู้ชมมันจะรวบทุกคนเลยครับมันจะรวบทุกมอนเลยอ่ะท่านผู้ชมน่าจะต้องอัพประมาณนะผมจะกะให้นะ ผมคิดว่าน่าน่าจะห้าแสนไหม ห้าแสนเริ่มได้แล้วอ่ะไม่ต้องอัพเลือดนะถ้าจะมาฟาร์มตรงนี้เอ้ย เอ้ยเจ็ดแสนเนี่ยท่านผู้ชม เจ็ดแสนก็เริ่มแรงแล้วนะครับ อ่าแปดแสนครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมคิดว่าน่าจะ one shot ที่หนึ่งล้านนะครับผม โอเคหนึ่งล้านนะครับท่านผู้ชม อ่าท่านผู้ชมอัพ stat จนถึงหนึ่งล้านนะครับจะฟาร์มตรงนี้ได้ครับแบบชิวๆจนถึงเลเวลห้าแสนไปโลกสองได้เลยครับท่านผู้ชมอ่าผู้ชมจำได้ไหมที่ผมบอกว่าให้เอ่อทำโยรู้ไว้อ่ะเออนี่แหละท่านผู้ชมมันจะมีประโยชน์ตรงนี้แหละนะผมพาไปเลย หรือท่านผู้ชมจะทำแบบ ซิด วี สอง ก็ได้นะครับถ้ามีของก็ทำซิด วี สอง ก็ได้ ซิด วี สอง ดีสุดแล้วท่านผู้ชมมาแล้วใช่ไหมให้ท่านผู้ชมไปที่เกาะนี้นะครับ
ผมลืมบอกเลยท่านผู้ชมต้องฟาร์มเกาะแรกก่อนนะครับเวลอะ
ลืมบอกเลยว่าท่านผู้ชมต้องทำฮาคิด้วยมันจะโหดขึ้นเราฟาร์มเฟสได้ สองหมื่นห้าพัน นะครับไปทำฮาคิด้วยได้อยู่เกาะกะโหลกนะครับใช้ สองหมื่นห้าพัน นะครับ โอเคท่านผู้ชมมาตรงเกาะนี้ครับเรามายืนตรงนี้นะครับเราก็ใช้ skill ดาบ แซด ซี เลยเนี่ยเห็นไหมเออเราก็อัพแต่ stat ดาบนะครับ เออประมาณนี้ครับ เราก็ฟาร์มอย่างนี้ครับแล้วก็อัพ stat ไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมเออ ร้อยพันหมื่นแสน อ่าเราก็จะอัพไปเรื่อยใช่ไหมเนี่ยเออโยรุอ่ะมันจะแบบชอบแบบเอียงใช่ไหม ให้ท่านผู้ชมมาปรับที่ตั้งค่านะครับมันจะมีคำว่า Camera Shake อ่าเห็นไหมเราปรับปุ๊บเห็นไหมเห็นไหม มันจะแบบไม่เอียงแล้วเว้ยทีเนี้ย มันจะตรงเลยนะครับเพราะว่ามันเกิดจากการกล้องสั่นนะครับเออเนี่ยโซลิเปอร์ไอ้ก่อนนี้ก็ฟาร์มได้นะผมแนะนำทั้งสองเลยเพราะมันได้ของไงผมก็เลยมาฟาร์ม พอถึงเลเวลสี่ล้านห้าผมฟาร์มจนเลเวลตันด้วยการลงดัน infinity ครับผมก็เลยไม่ได้มาตีไอ้พวกนี้เนี่ยเนี่ยเออไอ้พวกเนี้ยเออมัน มันได้เยอะอยู่นะ อ่าเห็นไหมเออท่านผู้ชมก็แบบ หาดาบซิด วี สอง นะครับมาก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับคลิปหน้าก็อยากให้ทำอะไรก็บอกกันได้นะครับเนี่ยเห็นไหมเออเนี่ยมันจะแบบปาดสองทีตายนะ เออแบบนี้ค่อยใช่หน่อยเนี่ยเออปาดสองทีตายเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ใช่ใช่ เนี่ยครับท่านผู้ชมก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ก็ ขอให้กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ลาไปก่อนเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอชมเลยนะครับมันก็มีแค่นี้แหละฟาร์มฟาร์มฟาร์มไปแบบง่ายๆนะฮะโอเค